ต่อในระดับที่สูงขึ้น และประกอบอาชีพได้อยู่ในสังคมอย่างสันติสุข ส่งเสริมให้มีการศึกษานอกระบบหรือกศน ศึกษาในระบบ ส่งเสริมให้ปฏิบัติตนตามระบอบประชาธิปไตย ยึดเสียงข้างมาก รับฟังเสียงข้างน้อย มีการให้อภัยและเคารพกฎหมาย ใช้สติในการแก้ปัญหา ส่งเสริมให้ทุกคนในหมู่บ้านรับรู้ข่าวสารทันต่อเหตุการณ์ปัจจุบัน และใช้สื่อเทคโนโลยีเพื่อการสื่อสารให้ถูกต้องและมีคุณค่า ส่งเสริมให้มีการให้กำลังใจยกย่องชมเชยผู้ที่มีความประพฤติดี เพื่อเป็นแบบอย่างแก่ผู้อื่น ส่งเสริมให้มีการนำเสนอแลกเปลี่ยนภูมิปัญญาท้องถิ่นชุมชน ปราชญ์ชาวบ้าน ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการประเมินที่เคารพทุกท่าน ดิฉันนางสมรดีเล่ รับผิดชอบดีที่สามรายได้สมดุล ชาวบ้านโนนรังส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรเกษตรกรรมทำนา คณะกรรมการได้มีการส่งเสริมทุกครัวเรือนให้ปฏิบัติตามแนวทางการลดรายจ่าย ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ มีการออมภายในหมู่บ้าน หลังการเก็บเกี่ยว มีการส่งเสริมให้มีการปลูกผักพืชผักสวนครัว เลี้ยงสัตว์ ทำการประมงเพื่อ บริโภคภายในครัวเรือน มีการทอผ้า ทอผ้าผ้าไหม ผ้าสิ้นดินแดง เพื่อใช้ เพื่อใช้เองและเหลือจากการใช้เองก็มีการเอาออกจำหน่ายภายในและภายนอกชุมชน ส่งเสริมให้มีการทำการเกษตรอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนทางการผลิตของเกษตรกรภายในหมู่บ้าน และจัดให้มีศูนย์การเรียนรู้เพื่อการ เรียนรู้ของราษฎรและการแลกเปลี่ยน ภูมิปัญญาในการประกอบอาชีพของชาวบ้านค่ะ ขอบคุณค่ะ
กราบเรียนท่านคณะกรรมการและผู้เข้าร่วมการประเมินทุกท่าน ดิฉันนางพรทิพาศิรมัตผู้รับผิดชอบดีที่สี่สุขภาพแข็งแรง ได้มีการเชิญชวนรณรงค์ให้ชาวบ้านออกกำลังกาย สัปดาห์ละสามครั้ง สัปดาห์ละสามวัน ครั้งละสามสิบนาที มีการ ตั้งชมรมเล่นฮูลาฮูปเพื่อเพื่อลดพุงรณรงค์ในการกินอาหาร ลดอาหารหวานมันเค็ม เพื่อป้องกันโรคความดันโลหิตสูงเบาหวาน รณรงค์